สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆนะครับ ช่องทางนะครับ YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ มารีวิวค่ำๆหน่อยนะครับ ก็พามาชมนะครับเบต้าทีนะครับ เบต้าทีนะครับ เบต้าทีนะครับ T สามพันนะครับเบต้าที T สามพันนะครับ ที่ท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถเข้ามา ชมได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์เข้ามาอยู่สองตัวนะครับ สาม ยู ลึกประมาณสิบเก้านะครับ สเปคตัวนี้นะครับ สเปคตัวนี้นะครับก็สามารถขับสิบแปดได้นะครับ สิบแปดกำลังวัตต์ไม่เยอะนะครับขับได้นะครับสบายนะครับใครที่ สนใจนะครับก็ สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ น้ำหนักอยู่ยี่สิบหกกิโลนะครับ สอง ยู นะครับ สาม ยู นะครับ นะครับยี่สิบหกกิโลนะครับ สาม ยู ลึกประมาณสิบเก้านะครับสภาพโดยรวมก็โอเคนะครับ ขับสิบห้านะครับสิบแปดนะครับสิบสองขับกลางขับแหลมนะครับตัวนี้เป็นเครื่องแถนะครับตีทาเบต้าทีนะครับเนี่ย เบต้าทีนะครับเครื่องนอกนะครับ T สามพันนะครับเสียงดีนะครับตัวนี้นะครับ ขับกลางขับเบสได้สบายนะครับตัวนี้ นะครับ ขับกลางขับเบสได้สบายนะครับเสียงชัดนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับไฟปกตินะครับติดทั้งหมดเลยนะครับ สนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับตัวนี้นะครับ อ่า มือหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมบอกสเปคก่อนนะครับเดี๋ยวผมบอกราคานะครับตัวนี้นะครับมือหนึ่งราคาอยู่ที่นะครับนี่ครับราคามือหนึ่งนะครับราคาล่าสุดนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับราคามือหนึ่งนะ นะครับราคามือหนึ่งนะครับตัวนี้หมื่นแปด นะครับสเปคนะครับแปดโอห์มอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบต่อข้างนะครับสี่โอห์มอยู่ที่เก้าร้อยนะครับต่อข้างนะครับกำลังก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ นะครับ เครื่องนะครับใครที่สนใจนะครับขับกลางขับแหลมขับมอนิเตอร์ได้หมดนะครับเสียงดีนะครับ อ่าจะไปฟังในห้องในศาลานะครับในหอประชุมนะครับได้หมดนะครับตัวนี้มือสองนะครับใช้งานปกติ มือหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ มือหนึ่งนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับมือสองผมเอาแค่นะครับ มือสองนะครับผมคิดแค่ราคาแท่นละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท นะครับ ทางร้านคิดแค่แท่นละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับมีอยู่สองแท่นนะ มีอยู่สองแท่นนะครับ นะครับ นะครับทักเข้ามาได้นะครับใครที่สนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเบต้าทีนะครับ ที สามพัน นะครับ สาม ยู เลือกสิบเก้านะครับ สนใจแวะเข้ามาชมได้นะครับ สัญญาณเข้านะครับเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับสัญญาณออกเป็น Speakon นะครับ รูกลางไม่ต้องต่อนะครับรูกลางเป็นรูบิดนะครับประมาณนี้นะครับข้างละสองได้สบายข้างละสามนะครับเสียงกลางนะ ราคาอยู่ที่มือหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับราคามือสองราคาแท่นละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้อยู่ที่ปทุมธานีนะครับ แวะเข้ามาชมได้นะครับเดี๋ยวมาลองน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับแท่นละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท มือหนึ่งอยู่ที่ มือหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ มือสองอยู่ที่แท่นละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับเดี๋ยวมาลองแนวเสียงกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ นะครับ channel นี้นะครับขับกลาง channel นี้ขับเบสนะครับใช้งานได้ปกตินะครับทั้งสองแท่นนะครับอ่ะนะครับเช็คให้ทุกตัวนะครับก่อนออกจากร้านนะครับนะครับ นะครับชัดนะครับเสียงกลางก็ชัดนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับมือหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับนะครับ วัดแท้นะครับ วัดแท้นะครับ ครับใช้งานปกตินะครับเนี่ย ครับ อันนี้กลางนะครับ อันนี้อ่าเบสนะครับ อันนี้กลางแหลมนะครับ นะครับนะครับ นะครับ ปกตินะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับสิบแปดนะครับกำลังไม่เยอะขับได้ข้างละสองนะครับสิบห้า สิบสองนิ้วนะครับได้หมดนะครับกลางแหลมเสียงชัดนะครับแล้วก็กำลังวัตต์แท้นะครับกำลังวัตต์แท้นะครับของเบต้าทีนะครับของอ่า เอ็น พี อี นำเข้านะครับแบรนด์เบต้าทีนะครับอ่าในอ่าณัฐพงศ์นะครับ คน อ่าสายหวานนะครับเล่นเยอะนะครับแบรนด์นี้นะครับเสียงดีนะครับเสียงดีนะครับราคานะครับมือหนึ่งอยู่ที่ราคาแท่นละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับมือสองนะครับมือสองอ่าแท่นละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับคู่นี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับคุ้มราคานะครับซื้อใหม่ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับคู่นี้ ครับอันนี้ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับสนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับศูนย์ แปด สามนะครับเจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับลูกค้าเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ